วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักดอกเข้าพรรษากันนะคะ ดอกเข้าพรรษานะคะ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกหงเหินนะคะ ซึ่งจะเป็นวงตระกูลพวกขิงพวกข่าที่เรียกว่าดอกหงเหินเนี่ยเวลาเขาบานหรือว่าเวลาเขามีดอกแล้วเนี่ย ดอกเขาจะงุ้มลงนะคะ แล้วดอกของเขาเนี่ยก็จะกระจายอยู่กับก้านดอกนะคะ แล้วก็เหมือนนกกลางปีกบินนะคะ ดอกเข้าพรรษามักจะออกดอกตอนช่วงเข้าพรรษาค่ะ ช่วงระหว่างกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนช่วงหน้าฝน และดอกเข้าพรรษาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความสงบความบริสุทธิ์แล้วก็ความศรัทธาด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ บ้านสวนไรนาก็จะได้ดอกเข้าพรรษา ซึ่งข้างๆบ้านหรือว่าบ้านของน้านะคะเขาปลูกไว้ ซึ่งเขาจะแตกกอเยอะเลยค่ะ เลยไปบอกน้าว่าอยากได้ดอกเข้าพรรษาเนี่ยมาปลูกบ้าง เพราะว่าถ้าปลูกแล้วนะคะ เราก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้เลย ดินที่นำมาปลูกเนี่ยก็จะง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งจะเป็นดินที่เป็นหน้าดิน แล้วก็จะมีปุ๋ยหมักใบก้ามปูที่เราหมักไว้เอง ซึ่งได้ระยะเวลาแล้วนะคะ เขาก็ย่อยสลายเรียบร้อย เราก็นำมาผสมกับดินหรือว่าหน้าดินนะคะ ที่เราต้องการที่จะปลูกดอกเข้าพรรษา ตอนที่ไปขุดมานะคะ ดอกเข้าพรรษาเนี่ยไปดึงดึงมาแล้วก็จะมีหัวหรือว่ามีเง่านะคะ ของเขาออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีรากติดมาด้วย ส่วนต้นไหนที่มีใบค่อนข้างยาวเกินหรือว่าใบเยอะเกินนะคะ เราก็จะตัดออกบ้างนะคะ ส่วนปุ๋ยหมักใบก้ามปูที่เราหมักไว้นะคะ ตอนนี้ก็ย่อยสลายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเขาจะค่อนข้างร่วนแล้วก็คล้ายๆกับเป็นดินเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้จะมีพวกไส้เดือนนะคะ มาอาศัยอยู่เยอะเลยนะคะ เพราะว่าดินปุ๋ยหมักที่เราหมักเนี่ยจะเป็นปุ๋ยหมักใบก้ามปู ซึ่งผสมกับ ขี้วัวนะคะที่หรือว่ามูลวัวที่เรานำมาหมักผสมกัน ก็จะเป็นช่วงทดลองการปลูกก่อนนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ก่อน เป็นกระถางใหญ่เหมือนกันปานกลางไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะ เราก็ผสมดินแล้วก็ปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะ พอใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำดอกเข้าพรรษาเนี่ยลงปลูก ตอนแรกที่บอกว่าต้นดอกเข้าพรรษาเนี่ยใบเขาจะเป็นอยู่ในตระกูลของขิงของข่านะคะ ซึ่งเขาจะปลูกค่อนข้างง่ายนะคะ ดินแบบไหนเขาก็สามารถขึ้นได้นะคะ แต่ว่าของเรานี่จะใช้เป็นหน้าดินแล้วก็ปุ๋ยหมักผสมกันพอปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกกระถางของเขานะคะ มาวางในร่มรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดเยอะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำปุ๋ยหมักนะคะ มาโรยรอบๆโคนต้นของเขานะคะ ซึ่งปุ๋ยหมักอันนี้คือเราก็หมักเองด้วย เราก็ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนนะคะ ง่ายๆเลย ปุ๋ยหมักเนี่ยจะมีธาตุอาหารนะคะ เช่นพวกไนโตรเจนนะคะ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูก็จะมีไนโตรเจนค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็ดินโปร่งด้วยนะคะ ต้นไม้จะโตเร็วด้วย ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะต้องปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยฝนตกมากๆหรือฝนตกเยอะๆนะคะ ถ้าเราปลูกลงดินเนี่ยน้ำระบายไม่ทันนะคะ อาจจะทำให้รากของพืชหรือว่าลำต้นของพืชนะคะ เสียหายได้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะรดน้ำเขาสักหน่อยนึงนะคะ สามารถนำดอกเข้าพรรษาเนี่ยตัดไปใส่แจกัน หรือว่านำไปบูชาพระนำไปไหว้พระหรือว่าเข้าช่อกำดอกไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างแข็งแรง ถ้าเพื่อนๆสนใจปลูกไปลองหามาปลูกกันดูนะคะ